เราจะพูดเกี่ยวกับอาชีพของเราก็คือ Sales coordinator ส่วนใหญ่สายงานนี้ออกไปแล้วต่อเป็นสายงานไหน มีคนถามว่าทำอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างให้มารีวิวให้มาแฉ ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้วนะ เจอเราที่ร้านปิติไทยทีสาขาอินทามระ3ตรงข้ามปั๊มบางจากแล้วนะเปลี่ยนจากเอสโซแล้วนะทุกคนข้างๆร้านสังฆทาน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับร้านแต่อย่างใด เราจะพูดเกี่ยวกับอาชีพของเราก็คือ Sales coordinator sales support หรือว่า support ต่างๆนะทุกคนเราก็ทำงานด้านนี้มาเป็นแบบ 10 ปีแล้วอะเกือบ 10 ปีแล้วประมาณเนี้ย sales co คือหนังหน้าไฟของจริงนะทุกคน เป็นตำแหน่งตรงกลางที่เราต้อง support sales ใช่ไหม แล้วก็เราก็ต้องไปเจอกับบัญชี เจอกับไฟแนนซ์เจอกับแผนกต่างๆในออฟฟิศ แล้วเราก็โดนบีบจากลูกค้าด้วย โดนบีบจากเซลล์ด้วย อะไรอะไรก็คือโทษ sales co ค่ะ sales co คือ GB GB คืออะไร General Base จ้าอะไรก็ตามที่เป็นเบของออฟฟิศ เราทางนั้นจ้ะที่เป็นคนทำ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันก็ดีมันทำให้เราทำอะไรได้หลายอย่างก็จริง แต่ว่าในบางครั้งอะอาชีพเนี้ยมันทำให้เรา toxic อย่างเช่นสมมุติถ้าเราโดนโยนงานมาให้ ถ้าเราไม่ทำเราปฏิเสธเราก็จะโดนมองว่าแบบโอ๊ยทำไมคนนี้ไม่ยอมทำเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทำไมไม่ยอมทำทั้งที่ตำแหน่งแบบนี้ต้องทำต้อง support sales นะ คือเราจะบอกว่าบางครั้งการ support sales ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา คือจริงๆมันจะมี job description ที่เขียนมาชัดเจนว่า scope sales scope งานของ sales co มีอะไรบ้าง อะไรที่เกินการตัดสินใจของเราบ้าง คือเราจะบอกว่าบางครั้งอ่ะเราไปรับงานคนอื่นมาทุกคน ถ้างานนั้นผิดอ่ะ คนที่ซวยก็คือ sales co และถ้าคนนั้นที่ไม่ยอมรับงานมาอีก ก็จะซวยอีก sales co จะซวยอีกนึกออกไหมคือ sales co เหมือนอยู่ตรงกลางของทุกตำแหน่งในออฟฟิศและที่สำคัญคือเราเหมือนเป็นห่วงโซ่อาหารตัวสุดท้ายของออฟฟิศที่เรามาจะโดนเป็นเหยื่อแล้วก็จะโดนล่านะทุกคนอ่ะ EP นี้เหมือนเป็น EP บ่นละกันของการเป็น sales co นะทุกคน ข้อดีมันก็มีมันทำให้เรารู้ skill หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น SAP Microsoft Excel Microsoft Word skill การประสานงานคุยกับลูกค้าต่าง ๆ มากมาย แต่ sales co ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องรองรับอารมณ์จากคนอื่น ๆ เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่สายงานนี้ออกไปแล้วต่อเป็นสายงานไหน มันก็เป็น senior sales co ทุกคน มันไม่สามารถเติบโตได้แล้ว เราอาจจะต้องไปเป็นเซลล์ไปเป็น analyst ในสายงานด้านอื่น หรือว่าเปลี่ยนสายงานไปเลย แต่ถ้าจะเป็นอาชีพนี้ยันเกษียณ ลองถามตัวเองดูว่าเราชอบอาชีพนี้จริง ๆ แล้วเราจะสามารถทำกับมันทนกับมันไปจนเกษียณได้จริง ๆ หรือเปล่า กับการที่เราจะต้องเจอตำแหน่งเนี้ยเป็น GB แบบเนี้ยไปเรื่อยๆในออฟฟิศนะทุกคน แล้วการที่เป็น sales co แล้วโดนโทษ เหมือนถึงว่าโดนโทษ โดนโยนความผิดมาจากคนอื่นๆ เป็นเรื่องปกติของทุกออฟฟิศ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างก็จะชอบพูดว่าน้องเขาขี้ผิด น้องเขาทำผิด เออเนี่ย สมมติ sales co ทำอันนี้ช้าใช่ไหมเนี่ยน้องขี้ช้านู่นนี่นั่น แต่จริง ๆ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะได้เอกสารช้าได้ PO ช้าหรืออะไรก็ตามนะทุกคน หรือแม้กระทั่งการดิวกับลูกค้าอย่างเงี้ย คือ หลาย ๆ ครั้งอะ sales co ไม่ได้รู้ scope งานอะไรขนาดนั้นไม่ได้รู้รายละเอียดสินค้า แต่ตัวเซลล์ไม่ยอมคุย เราเลยจะต้องคุยแทน มันก็เลยทำให้เราดูเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร และสุดท้ายเราก็จะเป็นเหมือนแพะตัวหนึ่งที่ทุกคนก็จะโยนทุกอย่างมาให้เรานะทุกคน โดยส่วนใหญ่เนี่ยเงินเดือนของ sales co ไม่ได้เยอะมากหรอกเราว่าถ้าตันสุดก็อาจจะแบบ 30K 35K ประมาณเนี้ยลองไปหาดูใน JobDB มันไม่มีทางเยอะไปกว่านี้หรอก ต่อให้เป็น senior เราก็ว่าประมาณนี้แหละ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะต่อยอด การจะต่อยอดจาก sales co เป็นอะไรได้บ้าง เป็นเซลล์ได้ จริง ๆ เป็นพวก marketing ก็ได้นะ ถ้าสมมติจะต่อยอดไปด้านนั้นอะไรแบบนี้เป็นพวก assistant หรือเป็น personal assistant ก็ได้นะ เป็นผู้ช่วยเลขาส่วนตัวอะไรเงี้ย เราจะเปลี่ยนสายงานไปด้านนั้นเลยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนคนละสายงานไปเป็นนักร้องไปเป็นแบบ content creator เหมือนอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ตอนแรกเราจะพูดอะไรนะ เราลืม แต่ไม่เป็นไร ใครที่กำลังทำสายงานนี้ สู้ต่อไป พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าทนไม่ไหวก็พูดออกไปได้นะ คนเราทุกคนมีสิทธิที่จะพูดนะ เอาเท่าที่ไหวทำเท่าที่ได้ อะไรที่มันเกินตัวเกินไปเกินตำแหน่งงาน อย่าตัดสินใจ อย่าหลวมตัวที่จะตัดสินใจไม่อย่างนั้นคนที่ซวยจะเป็นเรานะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละ เหมือนมาบ่นมาระบาย เท่านั้นเอง เพราะว่ามีคนถามว่าทำอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างให้มารีวิว ให้มาแฉ วันนี้เราก็พูดทั้งหมดแล้วนะทุกคน อย่าลืมขอฝากร้านอีกรอบหนึ่งร้านเราปิติไทยที่สาขาอินทามระ3แวะมาได้นะทุกคน แล้วก็เรามีโปร Hello Jane ด้วยอยากรู้ว่าเป็นโปรอะไรลองมาถามที่ร้านนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะ